สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ Hunter สามร้อยห้าสิบ น้องใหม่ไฟแรงจากค่าย Royal Enfield นะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เปิดตัวมาเป็นที่น่าจับตามองมากๆ เพื่อนๆน่าจะสนใจแหละ เพราะว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างทรงเล็กนะ แล้วก็ดูสามารถควบคุม control ได้ง่ายในเมืองนะคะ คันนี้นะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนราคาตัวท็อปนี่จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี Dapper Ash นะคะ เดี๋ยวกุ๊กอะจะไปขับขี่รีวิว ทดสอบให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าคันนี้ feeling ความรู้สึกจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปนี้ค่ะ
ทริปนี้นะคะ กุ๊กต้องบอกว่ากุ๊กเนี่ยได้สัมผัสกับ Hunter สามร้อยห้าสิบ นะ เป็นระยะทางประมาณ สองร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนะ อันนี้ก็จับจากไมค์ตัวเองที่เปิดตั้งแต่ออกตัวแล้วก็กลับถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ก็เราออกตัวกันที่ศูนย์ Royal Enfield พุทธมณฑลสาย ห้า นะคะ เป็นทริปที่ร่วมไปกับทาง Royal Enfield Thailand นะ พวกพี่ๆเขาก็ขี่มารับเราจากตึก ซี ดับเบิลยู Tower นะคะ มารับเราที่สาย ห้า นะ แล้วก็ออกเดินทางไปพร้อมกัน ทริปนี้ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะที่มาร่วมนะ ไม่ว่าจะเป็น Himalayan Classic Meteor Interceptor นะ แล้วก็มีพี่ๆร่วมทริปเนี่ยมีทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นทริปที่สนุกสนานแล้วก็ขับขี่กันได้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆมาแชลคอยดูแลทั้งหัวขบวนแล้วก็ท้ายขบวนนะคะ ต้องบอกเลยว่าอุ่นใจมากๆนะคะ การขับขี่รอบนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามีการขับขี่ทั้งช้าและเร็วสลับกันไปนะ ก็เอาจริงๆการทำความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ แต่ว่ากุ๊กบิดพี่ฮันเตอร์เขาอะกุ๊กลองไปสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ก็ขึ้นได้แค่นี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำใจไว้เลยได้แค่นี้แหละ จะบอกว่า feeling ตอนที่จับขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะเพื่อนๆ คือมันไม่ได้เป็นแบบว่าบิดแล้วตื้อ ตึงมือสั่นอย่างนั้นไม่ ไม่ ไม่ค่อยออกอาการนะ สำหรับตัวเนี้ยที่ลองมา หรือเป็นเพราะถุงมือมันดีไม่รู้ อวยถุงมือแล้วหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็ต้องไปลองเองด้วยนะ แต่กุ๊กที่จับได้นะ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงเนี้ย คือเหมือนเขาก็ยังไหลของเขาไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นอาการรอบตัดอ่ะ Hunter สามร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบ J Series นะ ขนาด สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี สูบเดียวนะคะ เป็นเครื่องตัวเดียวกับที่ใช้บน Meteor แล้วก็ Classic สามร้อยห้าสิบ เลย ดีไซน์รอบนี้ต้องบอกว่าสวยโดนใจวัยรุ่น ถูกใจวัยกลางคน แล้วก็ที่สำคัญคนสูงวัยต้องชอบมากๆนะคะ ด้วยดีไซน์ที่ออกมาสวยมากๆ เปิดตัวมาเนี่ยมีแต่คนร้องว้าวทั้งนั้นนะ เพื่อนๆ ถ้าชอบสายคลาสสิกนะ ลองไปดูตัวนี้ตัวจริง อาจจะได้ซื้อติดมือกลับบ้านมาก็ได้นะคะ ตัวนี้มี เอ บี เอส มาให้แบบสองทิศทางนะ แล้วก็มีแค่ห้าเกียร์เท่านั้น ไม่ต้องหาเกียร์หกนะคะ ขี่แค่ห้าเกียร์นั่นแหละ ถังน้ำมันนะคะ ขนาด สิบสาม ลิตร ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะ ที่ขี่ไปเนี่ย สองร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร กินน้ำมันไปแค่สามขีด มีทั้งหมด เจ็ด ขีดนะ เรือนไมล์เป็นทรงกลมนะคะ แบบดิจิอนาล็อกนะ ก็จะมีโชว์บอกเกียร์ แล้วก็โชว์เวลา มีทริปให้เราเล่นได้สองทริปนะคะ ทริปหนึ่ง ทริปสองนะคะ แล้วก็มีโชว์เกจน้ำมันนะ ต้องบอกว่าดีไซน์เข้ากับไฟหน้ารถมาก ชุดสวิตช์ที่ประกับซ้ายขวานะคะ ก็ดีไซน์ออกมาเป็นแบบปุ่มหมุนนะ จะมีความคลาสสิก มีความวินเทจอยู่ในตัว เบาะก็เป็นแบบเบาะตอนเดียวนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ตัวเนี้ยกุ๊กว่าถ้ามีคนเอาไปทำ custom นะ มันต้องออกมาสวยมากแน่ๆเลยค่ะตอนกุ๊กคร่อม Hunter 350 นะคะ ต้องบอกว่าเหยียบเต็มพื้นเหลือๆเลยนะ ตัวนี้เขาทำเบาะมาไม่สูงมากอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ เพื่อนๆอุ่นใจได้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจ เพราะว่าช่วงตัวแต่ละคนสั้นยาวไม่เท่ากันอีกเนาะ ก็ไปลองคร่อมที่ศูนย์นะคะ ตัวนี้นะคะ แน่นอนว่าโต้ลมนะ ก็หมอบเอานิดนึงก็พอช่วยได้นะคะ เบาะนุ่มกำลังดีไม่ได้นุ่มแบบ Meteor นะคะ เพราะยังไงกุ๊กก็ยังยกให้ Meteor สามห้าศูนย์ เป็นเบาะที่นุ่มโคตรๆของค่าย Royal Enfield ค่ะ อันนี้ต้องออกตัวเลยนะว่าโคตรนุ่มอ่ะ ถ้าใครเคยดูรีวิวอันก่อนกุ๊กอ่ะ ก็จะรู้ว่ามันแบบน่าหลับบนรถมากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมาขับขี่ในเมืองตอนนี้นะคะ กุ๊กว่าตัว Hunter สามห้าศูนย์ ตอบโจทย์ข้อนี้อย่างแน่นอน ให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเพิ่มเข้าไปใน list ของเพื่อนๆเลยนะคะ ด้วยความที่รถมีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมนะคะ ไม่รวมน้ำมัน แล้วก็ที่กุ๊กสัมผัสได้เนี่ยอีกหนึ่งสิ่งนะ มีความรู้สึกส่วนตัวเลยว่า Hunter เนี่ย องศาคอเลี้ยวเขามีความ smooth ควบคุมง่ายมากนะคะ แน่นอนว่าตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนๆที่ไม่เคยขี่รถคลาสเล็กแบบนี้นะคะ อาจจะอัพมาจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ตัวนี้มือใหม่มาขี่ กุ๊กว่าขี่ได้ง่ายอย่างแน่นอนค่ะ ในสถานการณ์ช่วงรถติดนะ ต้องบอกเลยว่า Hunter สามห้าศูนย์ ทำงานตอบโจทย์ได้ดีทีเดียว เพราะว่าช่วงจังหวะที่เรามุดตามซอกตามหลืบอะ ด้วยความที่รถเขามีขนาดเล็กนะ แล้วก็น้ำหนักเบา การควบคุมขับขี่ของเราในสถานการณ์แบบนั้นอะ มันง่ายมากๆ แล้วก็สามารถผ่านช่องต่างๆไปได้ดีเลย เพราะด้วยความที่รถเขาเล็กอย่างที่บอกไปนะคะ อีกหนึ่งข้อนะ การขับขี่ในเมืองอะ เพื่อนๆจะไม่ชอบรถที่มันร้อนใช่ไหม สำหรับตัว Hunter นะ เขาระบายความร้อนด้วยอากาศ คือที่กุ๊กสัมผัสมา ไม่รู้สึกถึงความร้อนรถออกมาเลยนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ระบายความร้อนได้ดี เวลาขี่ในเมืองอะ ถ้ารถร้อนระอุมากๆอะ มันจะยิ่งทำให้เราเหนื่อยมากในการขับขี่นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ตอบโจทย์ อ่ามาชมบั้นท้ายกันหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าเบาะนะดูเหมือนว่าทรงมันจะสั้นท้ายสั้นมาก แต่มันไม่ได้สั้นขนาดนั้น สามารถซ้อนสองได้สบายก้นกันทั้งคู่นะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายมาซ้อน แต่ว่ากุ๊กก็ไม่ให้ใครซ้อนนะคะ ค่อนข้างเล่นตัวนิดนึง <laughs> อ่ะ หยอกๆนะ แต่ว่าในส่วนของแรงบิดนะ รอบต้นเนี่ยที่สัมผัสจริงๆเลยอะ คือเขาค่อยๆขึ้นมานะคะ ไม่ได้หวือหวาอะไร แล้วก็ในส่วนของรอบกลางกับปลายอ่ะ กุ๊กว่าเขาทำได้ดีนะ มันจะค่อยๆไหลลื่นขึ้นมา ก็ยังคงย้ำแหละว่า มันเหมาะกับมือใหม่มากๆอ่ะ แล้วก็ขี่ง่าย เพราะว่าถ้าต้นขึ้นค่อยๆขึ้นมาอย่างเงี้ย การควบคุมรถในการบิดคันเร่งครั้งแรกอ่ะ มันจะทำให้คุณมั่นใจมากๆในการขับขี่ ที่จะเปิดคันเร่งต่อไปนะคะ ช่วงล่างของพี่ Hunter สามห้าศูนย์ นะคะ กุ๊กไม่ได้ลองปรับเล่นอะไรนะคะ เพราะว่ามีเวลาไม่เยอะ ก็อยากแนะนำถ้าเพื่อนๆไปลองที่ศูนย์ก็ขอให้เซลล์ช่วยลองปรับเล่นก็ได้นะคะ ปรับด้านหลังได้ทั้งหมด หก ระดับนะ เป็นโช้คคู่นะคะ แล้วก็ระยะยุบจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตรนะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic นะคะ ระยะยุบจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร แกนเขาจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรค่ะ ก็ที่สัมผัสมาเลยนะ หน้างานอะที่ขี่อะเจอหลุมเจอลูกระนาดเจอบ่อ น้องทำงานได้ดี คือ มันไม่ได้กระด้างนะ สำหรับกุ๊กกุ๊กว่าโอเคและในระดับเนี้ย แต่ถ้าได้ลองปรับเล่นอีกหน่อยก็อาจจะสัมผัส feel ได้เพิ่มขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงเลยนะคะ แต่ค่าโรงงานที่เขาตั้งมา ถือว่าโอเคในการขับขี่สำหรับกุ๊กในรอบนี้แหละ ตัวยางติดรถนะคะ เป็นของแบรนด์เซียนนะคะ เป็นของประเทศอินเดียนั่นแหละ ต้องบอกว่าเป็นยางติดรถมาที่ตอบโจทย์ความหนึบได้ดี ไม่แย่นะคะ เพราะว่าบางทีถอยรถมาใหม่ๆอ่ะ ยางเดินนี่โคตรแย่เลย แต่ตัวเนี้ยหนึบกำลังสวยแล้ว แล้วก็สามารถวิ่งทางดำได้ดีมาก ทางดินได้ลองหน่อยนึง ถือว่าโอเคเลยนะคะ ก็แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความมั่นใจก็ไปเปลี่ยนยางเอานะ ตัวนี้ก็เป็นยางแบบ tubeless นะคะ ไม่มียางใน สบายใจได้เลย ช่วงกลางคลิปที่กุ๊กบอกไปนะคะว่าอัตราการกินน้ำมันน่ะกุ๊กว่าประหยัดมากๆ แต่ว่าคำนวณออกมาไม่ได้ เพราะว่ากุ๊กอะ ขากลับอะไม่ได้แวะเติมกลับไปให้เต็มถังนะคะ เพื่อที่จะคำนวณอัตราการกินน้ำมันที่แท้จริง แล้วก็หน้าจอเขาก็ไม่ได้มีบอกนะ ก็ต้องบอกว่า สองร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรที่ขับขี่มา น้ำมันมันมี เจ็ด ขีด ลดไปแค่ สาม ขีด เพื่อนๆว่าประหยัดไหมอะ ก็ยังไงก็ลองไปดูรีวิวท่านอื่นก็ได้เผื่อเขาคำนวณไว้แล้วนะ ของกุ๊กรอบนี้ไม่ได้คำนวณต้องขออภัยมาด้วยนะคะ จบกันไปนะคะกับการรีวิวพี่ Hunter 350 นะ ก็ต้องขอบคุณทาง Royal Enfield Thailand แล้วก็ Royal Enfield พุทธมณฑลสาย ห้า มาณที่นี้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้หรือว่าคลิปไหนๆก็สามารถกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วมารอติดตามกันว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ